ทอทหาร อดทน ตอธง หนอหนูขวักไขว่ บอใบไม้ทับถม ปอปลาตากลม ผอผึ้งทำรัง โอเค
กลมไหมกลมที่หัว
โอเค โอเค อ้าว แมงวันตอมอีกแล้ว
แมงหวี่
แมงหวี่ตอม
ขึ้น สวยๆลูก หนึ่ง
สอง
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
แมว
Cat แมว
ไอ
D
D
D อะไรลูก
D หมา
Dog สุนัข
Dog สุนัข T
Pan
Pan
Pan ในรูปคืออะไร
ที่ต้ม
<laughs> กระทะ
กระทะ